ฮัลโหล สบายดี
สบายดี
อันนี้ก็ยาอ้ายล้านเฮาเนาะ เฮียล้าน
แม่นละ แม่นละ เฮียล้านทองปาน
เฮียล้านทองปานห้วยแอก โอ้ ข่อยหน้าเจ้าใหญ่โพดได้ ข่อยยับออกก่อน เออ เจ้าอยู่นั่นแหละ เมื่อกี้นี่แก้วตาเว้าแบบนี้นะ คอยไปขึ้นไป ไอ้ล้านตั้งงามกว่าหมู่เนาะ เดี๋ยวคนบางคนได้ยินก็สิน้อยใจประมาณว่าเนาะ
ก็กันบอกว่าอีโตมันทุกข์มันยาก อีโตเอาผัวอยู่ในเมืองนา โตอยากจะกลับมา ไปสิได้ก็กลับมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่า
เฮ็ดอะไรซะนะ แนวมันซะนะ แต่ข่อยลูกวาสนาซาตาขี้ทุกข์ แก้วตาบอกว่าไอ้ล้านเราตั้งหล่อเด้ว่า หล่อกว่าหมู่หมดว่าซั่น เดี๋ยวไอ้ตุ้ยไอ้เกดได้ยิน เดี๋ยวไอ้ตุ้ยไอ้เกดได้ยินปกติแบบอิจฉาตาร้อนขึ้นมาประมาณว่านะ อันนี้เฮียล้านพี่น้องเอ้ย เฮียล้านทองปานห้วยแอกพี่น้องเอ้ย พ่อค้าหล่อ พ่อค้าหล่อ ฮ้านเพิ่นก็มีเบิดทุกอย่างแม่นแล้วยายบ่
มีเบิดทุกอย่าง
เออ มีเบิดทุกอย่างเลย ไผผ่านไปผ่านมาพี่น้องเอ้ย แวะอุดหนุนยาอ้ายข่อยนี่เด้อ ฮ้านยาอ้ายล้านทองปาน ไปหลิ้นนำยายบ่ โอ้ เพิ่นไปหลิ้นนำแม่ ไปเล่นนำแม่ข่อยพี่น้องเอ้ย ข่อยก็สิตามไป ข่อยก็ได้นะ ข่อยก็สิตามไป ข่อยก็สิตามไปนำเพิ่น โอ้ย น้องจิ๋ว น้องยาย่า น้องแตงโม น้องหลิว น้องแพตตี้ ยายเสียง <coughs> ย่อง ย่องแล้วว่าเจ้าก็ได้นะ กันก็บ่เคยเห็นตัวจักเทื่อ ตัวเลยตั้งยังหล่ออยู่เนาะ ไอ้เนาะ ว่าแม่ แม่นละ
เรายังหนุ่มก็เห็นแต่เพชร
น่ะ
หัวมันก็
น่า เปรียบบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะลูกชายเพิ่นนี่ คุณพ่อเพิ่นนั่น
พ่อก็ยังหล่ออยู่วะพ่อนี่
ตกลงไผเป็นพ่อเป็นลูกวะ
แล้วจะบ่ต่อยกับไผใส่ด้วยอะไร
อันนี้คุณพ่อเพิ่น คุณพ่อเพิ่น อันนี้ล่ะคุณลูกเพิ่น มื้องามยามดี มาทั้งพ่อทั้งลูก
จื่อข่อยอยู่แล้ววะ
จักจื่อบ่จื่อก็เขาบ่เห็นหุ่งกันนะ
เอ้ย เพิ่นจื่อข่อยบ่จื่อข่อย
บ่เห็นหุ่ง
เจ้าว่าข่อยแม่นไผ
แม่นไผ
บ่เห็นหุ่ง
โอ้ ลาวไปไปมามา ลาวบ่จื่อ
แง่ก้นเข็มได้แม่เฒ่าเรียนนะ
ลาวกายละ
เอาว่าจับเจือแม่เจ้าบ่จื่ออหลีแม่นไผนี่นะ
บักล้าน
อย่าพาเว้า อย่าพา เออ
ไล่ตอนนี้เจ้าแล้ว
เออ อันนี้กอดกันไปเรียบร้อยแล้วก็คือบ่ฮู้จัก
เบิดแล้วเหลือเจ้าผู้เดียว
เออ เหลือผู้เดียวเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานนั่นแหละ
แม่ก็ไม่เชื่อลา
เออ
เอา
เออ ข่อยเว้า ข่อยแนมมาแต่พุ้น
ลูกสาวเจ้านี่เตือนเป็นแนวใด
ลุงหวัน ข่อยแนมมาแต่พุ้น ข่อยเว้าว่า เพิ่นเห็นน้องสาวเพิ่นมาได้มื้อวานนี่นะ มื้อนี้เพิ่นมานะ ได้มาได้เพิ่นมากับคุณหมอ ก็เลยฉวยโอกาสมาเยี่ยม เยี่ยมคุณอาบ่เจ้าเอิ้นนะ
บ่แล้ว
เอิ้นอะไร เอิ้นน้าสาว มีแต่ลูกแต่หลาน ยังเหลือผู้เดียวลอยต้อยได้บัดนี้นะ
เบิดเด้ แม่เฒ่ารถนั่นแหละ
หมู่คู่ไปเบิดแล้ว แม่เฒ่ารถ เหลือแม่เฒ่ารถ หมู่รุ่นเดียวกัน
ไปนำเขาได้ เขาไป ไปนำเขาได้
ทางแม่ ทางแม่กันหมดเลย ของพ่อของมัน
แม่ ป้าเตือนเว้าว่าเขาไปบ่แม่นอยากไปนำเขาได้ ไปสวรรค์หั่นแหละ
โอ้ อายุเขาอายุมัน
ฮอดมื้อฮอดยามกะนั่นนะ โอ้ ได้เงินด้วย
เงินปีใหม่เด้อ
ร่ำรวยเงินทอง ค้าขายหมานๆ
เมียบ่มาซ้ำ
ครับ โอ้ย ผู้อยู่เฮือน
ก็ลืมมันโตอ้วนเฮ้ย
ลืมฮอดไอ้ล่า เห็นกอดกันก็คิดว่าจื่อกันได้
แล้วคิดจะอยากให้จ่อยคือ เดี๋ยวก็ครอบครัวลาวบ่หรือครอบครัวอื่น
เก่ากันแหละ
เขากินเหล้ากินเบียร์หลายเขาอ้วน
ลาวไปเที่ยวมาทุกประเทศสิ ทุกประเทศแล้วนี่ ไปประเทศมาแน่ ไปประเทศไสมาแน่อ้าย
สองสามประเทศอยู่นะ
ไปลูกสาวเพิ่นนั่นแหละ
ลูกสาวเฮียนจบแล้ว ผู้กกนะ ยังบ่ได้เอาผัวจักคนลูกนะ
มื้อใดสิได้ไปออกไปงานดอง
กลับมาละ ขอกำทำเวรผู้หญิงลากันเว้านำพ่อจน
ฮ้องอยู่บู้บู้ มื้องามยามดี จะได้ลงมานะเจ้าก็ได้นะ กระเทินก็ได้มาแวะหาหลาน บ่ยอมไป
สิไปหาที่ทาง